โทษแม่เป็นคนให้ไปสาบานน้ำศักดิ์สิทธิ์ อันได้รัก
ให้ตอนใดกูนี่มาปันกับบักเฮมตอนน่ะ เอาบักเฮมมาโลด
บ่เอาไผมากะย่านะ บักเฮมมากะสิคือกันกับเอ้ยนี่เว้า หลานจะขายเมือก็สุดแล้วแต่หลาน
แต่เว้าถึงพันฟ้าอยู่พุ่นเนาะ
มึงอยากตายมึงปันโลดแล้ว คันมึงอยากตายมึงก็ปันโลดแล้ว
เออ คันตายกะย่ามันตายด้วยความบริสุทธิ์น้อง
เออ มึงเฮ็ดโลด
บ่แม่นว่าอันนั้นได เบิ่งเอาแนวนี้แหละเด้อเอ้ย ไอ้น้องเอ้ย พ่อแม่เอ้ย
กูบอก
ของให้หลาน สิเฮ็ดแนวใด ของให้หลานแล้ว
เด้อ ขอสตุ
เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่บุญ เดี๋ยวเฮาสิไปหาพ่อบ้านจักหน่อย หาพ่อบ้านได้มา เจ้าหน้าที่มานำได้คันแบบนี้ ถึงขั้น
มันบ่แล้วง่ายได้ตู้เอ้ย
หลานอยาก
อาจจะเอาทหาร
เอาไปซื้อขี้ดินขี้ดอน ก็ให้หลานไปซื้อ ก็ฮู้อยู่ว่าน้องนี่ได้มาเบิ่งแม่ก็มาวางอัน แม่สิตายนี่ไป
มาที่ก็ได้จ้ะ
ขะน้อยสิตายนำหลานก็ตายนะ แต่มันสัตย์ซื่อนี่นะ สู้อยู่ในไสขะน้อยก็สู้
คักปานหยังเนาะ
ขะน้อยจะเอาชีวิตนี่แลกเอาของหลาน ชีวิตนั่นได้ของหลานก็เฮอหลาน
เพิ่นสิขู่เอาชีวิตเลย ป้าบุญเฮ็ดแนวใด สิยังสิยอมบ่
บ่ ขะน้อยนี่เว้าแจ้งโลด คันบ่ได้ให้หลานตัวนี้ ขะน้อยขอสู้ชีวิตว่าตายไปซะดีกว่า เพราะแม่ให้แล้ว พระสิเฮ็ดพี่สังของหลาน ถ้าตกทุกข์ได้ยากก็ยังกินนำหลานคือเก่า
โดย
บ่ได้เอามือที่มือหน้า เพราะว่ามันดินหลายแล้วก็ซื้อเอา ทั้งพุ่นกับพ่อ ทั้งพุ่นกับแม่ ถ้าว่าหลานผู้นี้ตายก็เขาก็สิฮอดแต่ว่าละบ่าวสาวชิด
โดย
คันแม่นมัน เขาอยากไปก็ตามหลาน
โดย
คันตัวว่า โอ้ยแม่เอ้ยเอ้ย ดินกว้างดินขว้างแล้ว มีบ่อนใดบ่อนซื้อบ่อนแลก ก็โตขายไป ถ้าว่าเอ้ยน้องหลายคนก็สิบ่ยกให้โตได้หน่อยหนึ่ง
โดย
แม่นบ่ ข่อยเว้าก็ยังอยู่หั่นกัน หั่นเด้ ชุมเฮ็ดให้หนาน่ะก็ยังแม่น ก็ตกเป็นพูดกลาง อันนี้ก็ตกเป็นพูดกลาง เฮอหลานผู้นี้นั่นแม่น่ะ เฮอนั่นอยู่พุ่นขายแล้ว โปต้นโปโตแล้วเจ็บสูน่ะ เพิ่นเฮอซำนี้ก็เอา ข่อยว่าหลานเอ้ย
นี่แหละมันบ่แล้ว มื้อวานนี่มันบ่อยู่
บ่อยู่น่ะ ของโทรมาแล้วได้บ่เฒ่าหญ้าน่ะ
โดย
ตัวนั้นแหละบางหญ้าน่ะก็ย่านนั่น
ให้บ่าวหญ้าบอกเลยเนาะ ว่านี่ก็
อันนี้ก็สิเอาชีวิตแหละนะ บ่ได้ตื่นนะ เอาสิเอาชีวิตแหละโลด ตายก็โซเพราะว่าแม่ให้แล้ว ให้ไผให้มันแล้ว
อยู่นี่อยู่เนาะ
โดย บ่ย่านดอก
เฒ่าร้อยก็หันเด้ หันเด้
ถ้าว่าข่อยเฮ็ด
คันถ้าว่าเฒ่าร้อย
ถ้าว่าข่อยบ่ผิด ไป ข่อยบ่ย่าน แม่น
สวัสดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ กับพ่อกับสว่างอีกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อกับสว่างตอนนี้เนาะ ก็อยู่เฮือนน้องแดงเนาะ กับมื้อนี้กับพี่น้องเพิ่นสิมาเว้ากันอีกคือเก่าเนาะ ผู้ทางป้าบุญเพิ่นก็ยืนเว้ากับน้องชายเพิ่นอยู่เนาะ น้าบ่าวน้องแดงพี่น้อง
ໂທ້ ແມ່ເປັນຄົນໃຫ້ໄປສາບານນຳກະຊິກິນ ຫັ້ນເດ້ ລັກ
ໃຫ້ຕອນໃດ ກູນີ້ມາປັນກັບບັກເຫມຕອນນະ ເອົາບັກເຫມມາໂລດ.
ບໍ່ເອົາໃຜມາກະຢ່ານະ ບັກເຫມມາກະຊິຄືກັນກັບເອີຍ ມຶງເວົ້າ ຫຼານຢາກຂາຍເມືອກະສຸດແລ້ວແຕ່ຫຼານ.
ແຕ່ເວົ້າເຖິງພັນຟ້າຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ມຶງຢາກຕາຍ ມຶງປັນໂລດແລ້ວ ຄັນມຶງຢາກຕາຍ ມຶງກໍປັນໂລດແລ້ວ.
ເອີ ຄັນຕາຍກະຢ່າມັນ ຕາຍດ້ວຍຄວາມບໍລິສຸດເນາະ.
ເອີ ມຶງເຮັດໂລດ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າອັນນັ້ນໄດ໋ ເບິ່ງເອົາແນວນີ້ແຫຼະເດີເອີຍ ອ້າຍນ້ອງເອີຍ ພໍ່ແມ່ເອີຍ.
ກູບອກ
ຂອງໃຫ້ຫຼານ ຊິເຮັດແນວໃດ ຂອງໃຫ້ຫຼານແລ້ວ.
ຂາຍເລີຍເຫຼືອ?
ນີ້ ຂາຍບໍ່ຂາຍກໍເຮັດແນວໃດຊັ້ນ ຄັນຊິຮອດໃສກໍສຸດແລ້ວແຕ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ ເອີຍ ນີ້ເປັນຜູ້ເວົ້າແນວນີ້ ຄັນວ່າເຈົ້າເບິ່ງພໍ່ເບິ່ງແມ່ ພໍ່ແມ່ຊິເບິ່ງເຈົ້າຫັ້ນເດ້ ເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ໄດ້ມາປຶກສາໃຜ.
ເອົາປຶກສາໃຜແຕ່ກ່ອນຫັ້ນເດ້ຊັ້ນ ເພິ່ນປັນໃຫ້ແລ້ວກໍເປັນປັນ.
ມັນບໍ່ແມ່ນເມືອເລີຍຄືມຶງເວົ້າໄດ໋ ຊິບອກມຶງເສຍ.
ຮະ?
ມັນເວົ້າຄືມັນເມືອເລີຍຄືມຶງເວົ້າບໍ່? ມັນເວົ້າວ່າເມືອຫຼິ້ນ.
ເອົາ ເມືອຫຼິ້ນ ເມືອຫຼິ້ນກໍຕາມມັນ ມັນຈະຢູ່ນຳລະບ່າວລະສາວທາງໃດກໍຕາມມັນ ມັນເປັນຄົນສອງທາງໄດ໋ນ້ອງ ມັນຄືຄັກໆໄດ໋ ຂອງພໍ່ແມ່ເຮີມັນກະເຮີມັນ.
ກູກໍຊິເບິ່ງຫຍັງ ມັນບໍ່ມີຫຍັງ ສອງທາງໄດ້ມາ ກູເບິ່ງ ໂອ້.
ບໍ່ ມັນບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າມາເບິ່ງດອກ. ຄັນມັນຂາຍເມືອ ມັນກໍບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງດອກ ຂອງພູດແມ່ເຮີມັນແລ້ວ ແມ່ບອກແລ້ວ.
ຂາຍ ຂາຍ ຊິມາບອກກູຫຍັງ?
ເອົາ ບໍ່ບອກໃຜເຮັດແນວໃດລະບ່າວ? ນີ້ ລະບ່າວ ນ້ອງຂອງແມ່ມັນຄິງໆ ລະວ່າເຈົ້າເປັນນ້ອງລອຍ ຜູ້ໃດເບິ່ງເຈົ້າກໍແມ່ເບິ່ງເຈົ້າເນາະ.
ໃຫ້ຮັບຮູ້ນຳກັນເນາະ.
ໃຫ້ຮັບຮູ້ນຳກັນ ຫຼານມັນຊິຂາຍເມືອແລ້ວເດີ ເມືອຊື້ທີ່ດິນ. ໂຍ ຖາມແນວໃດມັນເດັກນ້ອຍ ພໍດີໃຫ້ມັນກະເຕັກແລ້ວ ຈັກແມ່ນຈັກຜິດເດ້ ຂະນ້ອຍເວົ້ານີ້ເດີ ອັນນີ້ເດີ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຂະນ້ອຍສູ້ຖ້ອຍສູ້ຄວາມ ຂໍດ້ວຍຄວາມສັດຊື່ຂອງຫຼານ.
ທາງບ່າວລອຍວ່າຖ້າປ້າບຸນຢາກຂາຍກໍຂາຍໂລດເນາະ.
ຕົກລົງ
ມີຄວາມສຸກບໍ່ມີຄວາມສຸກກໍເອີຍ ກໍເປັນຄົນທຸກຢູ່ແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບດຽວກັບ
ຄິດໄວ້ເດ້.
ນີ້ ລະບ່າວກໍຕ້ອງຖາມລະຫວາ ຄັນບໍ່ຖາມລະບ່າວຊິຖາມໃຜ ຄັນບໍ່ຖາມລະສາວຊິຖາມໃຜ ບໍ່ຖາມເອີຍຖາມນ້ອງ.
ໂດຍ.
ນ້ອງຢາກຂ້າໃຫ້ໄປຂ້າໂລດ ຕາຍດ້ວຍຄວາມບໍລິສຸດ ຄືນ້ອງເວົ້ານັ້ນແຫຼະ ຄັນມຶງບໍ່ຢາກຕາຍ ກໍໃນຄລິບໃນຄອມເພິ່ນກໍເຫັນ ບໍ່ແມ່ນຂະນ້ອຍສູ້ຖ້ອຍສູ້ຄວາມໄດ້ ນີ້ຂອງຫຼານ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິເຮັດແນວໃດຂອງຫຼານ ຊິວ່າແນວໃດຊັ້ນຂອງຫຼານ ອັນນີ້ນັ້ນ ຂະນ້ອຍຢືນຢັນວ່າແມ່ນັ້ນເປັນຄົນເຮີນີ້ ພໍ່ນັ້ນບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນເຮີ ເຮີຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ແຕ່ແມ່ມັນເຈັບໂຊແລະຄາຍອອກແລ້ວ ປິ່ນໂປໂຄຄັນ ບໍ່ມີດິນຢູ່ ແລ້ວອອກມາຢູ່ດິນພໍ່ ແລະແມ່ເຖົ້ານັ້ນຄິດດູສົງສານ ແລະຂ້ານີ້ໄປນີ້ ນີ້ສຸດເດັ່ງຊິໃຫ້ນີ້ຂອງຫຼານເດີ ບໍ່ໃຫ້ມີຜູ້ແປະຜູ້ບາງ ກໍເພິ່ນເວົ້າແນວນັ້ນ. ໂດຍ.
ສູນກາງຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຄັນມຶງປັນແລ້ວ ມຶງມາປັນໃຫ້ກູໂລດ ມຶງເຮັດໃບຢັ້ງຢືນໃຫ້ກູໂລດ.
ປາໂທ້ ບັກລອຍຢູ່ໃນໃສ ອັນນີ້ບັກລອຍນັ້ນບໍ່ ຢູ່ໃນໃສກໍໄດ້ວ່າຢູ່ດິນພໍ່ດິນແມ່ ອັນນີ້ນະ.
ມັນຢູ່ດິນພໍ່ດິນແມ່ແລ້ວເອົາມາ ສູນກາງນີ້
ມີບ່າວລອຍໄດ້ດິນພີ່ນ້ອງ.
ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ໂຕນີ້ກໍລອຍຢູ່ ກໍຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ໃຜຊິໄປເອົານັ້ນ ເອີຍ ບໍ່ມາເອົາດອກນ້ອງເອີຍ ເອີຍ ນີ້ ໃຫ້ຕາຍໃຫ້ສຸດນະທະເວັນ ຄັນເອີຍຊິຢາກໄດ້ວ່າສູນກາງອັນນີ້ນັ້ນ ຂອງຫຼານກໍເຮີຫຼານ ມັນຈະໄປຊື້ດິນຊື້ດອນກໍເຮີຫຼານ ແຕ່ວ່າ ມັນຊິຄິດວ່າແນວໃດ ອ່ະ ກໍບອກໄວ້ ໃຫ້ຈື່ໄວ້ ຫຼານຢາກໄປຊື້ດິນຊື້ດອນກໍຍັງຕົກເປັນຂອງເຮົາຄືເກົ່າ ຂອງຫຼານຄືເກົ່າ ຂອງພໍ່ຂອງແມ່ຄືເກົ່າ ບໍ່ແມ່ນວ່າມັນຊິເອົາໄປຖິ້ມລົງນ້ຳລົງໃນ.
ບາດມີແຕ່ບອກພໍ່ບ້ານມາແທກໂລດບໍ່?
ບອກບ່າວຍານັ້ນມາ ແລ້ວນ້ອງໄມ້ວ່າ ເອີ ຄັນມຶງບໍ່ຢາກຕາຍ ກໍນ້ອງໄມ້ໄປປານນັ້ນແຫຼະ
ຄືວ່າແບບນີ້
ກໍຂອງຫຼານກໍເອົາໃຫ້ຫຼານ ແມ່ບອກແນວນັ້ນ ຂອງຫຼານ
ໄປແຈ້ງເຂດ ຫຼືວ່າແຈ້ງ
ຄັນວ່າຂອງທ້າວລອຍກໍເຮີທ້າວລອຍ ຂ້ອຍພະເຍົາເພີບອກ ໝົດເອີຍໝົດນ້ອງ ຊິວ່າແນວໃດ ທ້າວລອຍເປັນຄົນຢູ່ ທ້າວລອຍເປັນຄົນມາ.
ປ້າບຸນຊິເຮັດແນວໃດບາດນີ້ເນາະ ນ້ອງເວົ້າແຕ່ປາກແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າບຸນ
ຊິເຮັດແນວໃດກໍເຮີຫຼານ ແລ້ວກໍເຮີຫຼານ ຂະນ້ອຍກໍໂຊຕາຍຍ້ອນຂີ້ດິນນັ້ນ ຊິໃຫ້ອັນນີ້ແຫຼະຂອງແມ່ເຮີ ຄັນຊິເວົ້າແນວໃດ ໝົດທີບໝົດແດນ ໝົດບ້ານໝົດເມືອງກໍເຫັນ ໃຜຊິບໍ່ເຫັນວ່າໃຫ້ນາງແດງ
ກໍຊິໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ມາພິຈາລະນາເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະ
ໃຫ້ນາງແດງອັນນີ້ນັ້ນ ຊິເຮັດແນວໃດຊັ້ນ ຂະນ້ອຍກໍບໍ່ຈັກແນວເວົ້າແຫຼະເນາະ.
ນີ້ເພິ່ນເປັນ ປກສ ບໍ່ອັນນີ້?
ເປັນພີ່ອ້າຍອັນນີ້ນັ້ນ ພໍ່ເອີຍ ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ
ພໍ່ເອີຍ ເພັດລຸລຸງ ອັນນີ້ຫັ້ນເດ້ໜາກະ ໄອ້ຊັ້ນ
ເວົ້າຢູ່ຮົ່ມບໍ່ ໄປຢູ່ຮົ່ມກໍໄດ້
ຂະນ້ອຍກໍບໍ່ຈັກແນວແຫຼະອັນນີ້ນະ.
ມາອັນໄປຢູ່ໃນຮົ່ມຜູ້ປ້າບຸນ
ເນາະ ທາງບ່າວລອຍເພິ່ນກໍພັນຜ້າຕຶງໆຢູ່ເນາະ.
ໂຊຕາຍແລ້ວ ໂຊແມ່ນໃດກະຂອງຫຼານ ເຮັດແນວໃດຊັ້ນ
ເວົ້າໄປເລີຍບາດ
ຂະນ້ອຍຊິເອົາຊີວິດແລກນຳຂອງຫຼານເດ້ ຊິເຮັດແນວໃດ ແມ່ໃຫ້ແລ້ວ ກໍໃຫ້ ເຈົ້າກໍຢູ່ ອັນນັ້ນກໍຂອງແມ່ ພູດກາງຄືກັນຫັ້ນເດ້ ກໍພູດກາງຄືກັນ ໃຜຊິມາເອົານຳ.
ແຕ່ລາວ
ຄັນວ່າທ້າວລອຍນີ້ ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ດິນໄດ້ດອນແລ້ວ ບ່ອນກວ້າງບ່ອນຂວາງກໍຖາມເອີຍຖາມນ້ອງ ກໍໄປຊື້ເອົາ ດິນດອນຄ່ອນຂວາງກໍຂາຍອອກ ບ່ອນແຄມທາງນັ້ນ ພັດຊິວ່າແນວໃດ ຊິເອົາຫົວລ້ານຖອຍ ອັນນັ້ນໃຫ້ດຽວຈອກໆ ເຂື່ອນ ຖ້າບໍ່ຄືແລ້ວ ຂອງພໍ່ແມ່ໃຫ້ແລ້ວກໍຢ້ານບາບຢ້ານເວນລະວ່າ.
ໂດຍ
ໂດຍ
ໄປກໍຍັງໄປຊື້ດິນພູດກາງຄືເກົ່າ ຖ້າວ່າຕົກທຸກໄດ້ຍາກກໍຍັງແລ່ນຫາຫຼານຄືເກົ່າ. ຫາຈັກແມ່ນຈັກຜິດ ຂະນ້ອຍເວົ້ານີ້ໄປ ຂະນ້ອຍກໍໂຊຕາຍຄືກັນນັ້ນແລ້ວ ໄປຊິເຮັດແນວໃດຂອງຫຼານ
ເນາະ.
ໂດຍ
ພໍ່ແມ່ໃຫ້ຫຼານແລ້ວ ແມ່ມັນກໍຕາຍແລ້ວເດ້ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຂີ້ດິນເດ້ລູກຢູ່ ໂດຍ ມາຢູ່ດິນພໍ່ແມ່ແລ້ວ ຄືດູສົງສານແລ້ວແມ່ວ່າ ແບ່ງເສຍລູກເອີຍ ໂຕນີ້ນັ້ນ ເຮີຫຼານເດີລູກເດີ ຈື່ເອົາ ແຕ່ນາງດຳກໍຈື່ຄືກັນ ນາງດຳກໍບອກຄືກັນ.
ໂດຍ
ຊິເຮັດແນວໃດຊັ້ນ ຂະນ້ອຍກໍໂຊຕາຍແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນພ້ອມຫຼານເດ້ ຂະນ້ອຍບໍ່ໄດ້ພ້ອມ ອັນນີ້ຫັ້ນ ຂະນ້ອຍຂໍເວົ້າດ້ວຍຄວາມບໍລິສຸດ.
ໂດຍ
ເວົ້າດີ ບໍ່ແມ່ນຂະນ້ອຍເວົ້າດັງໃສ່ເພິ່ນເດີ ຂໍສະຕຸ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ບຸນ ດຽວເຮົາຊິໄປຫາພໍ່ບ້ານຈັກໜ້ອຍ ຫາພໍ່ບ້ານໄດ້ມາ ເຈົ້າໜ້າທີ່ມານຳໄດ້ ຄັນແບບນີ້ ເຖິງຂັ້ນ
ມັນບໍ່ແລ້ວງ່າຍໄດ້ຕູ້ເອີຍ.
ຫຼານຢາກເອົາໄປຊື້ຂີ້ດິນຂີ້ດອນ ກໍໃຫ້ຫຼານໄປຊື້ ກໍຮູ້ຢູ່ວ່ານ້ອງນີ້ໄດ້ມາເບິ່ງແມ່ ກໍມາວ່າງອັນແມ່ຊິຕາຍນີ້ໄປ
มาพี่ก็ได้จ้ะ
ขน้อยสิตายน้ำลานก็ตายนะเนี่ยมันชัดสื่อนี่นะ
มานั่งนำกัน
สู้อยู่ในไส้ขน้อยก็สู้
เจ้าก็ได้ยินบ่เพิ่นเว้ากินนี่ ขู่เอาชีวิตได้เนาะ
คักปานยังเนาะ
ขน้อยจะเอาชีวิตนี่แลกเอาของหลานชีวิตนั่นได้ของหลานก็เฮอหลาน
เพิ่นสิขู่เอาชีวิตเลยป้าบุญเฮ็ดอันใดสิยังสิยอมบ่
บ่ขน้อยนี่เว้าแจ้งโลดคำว่าได้ให้ล้านตัวนี้ขน้อยขอสู้ชีวิตว่าตายไปซะดีกว่าพ่อแม่ให้แล้วพระเฮ็ดพี่สังของหลานถ้าตกทุกข์ได้ยากก็ยังกินน้ำลานคือเก่า
โดย
เนาะ
บ่ได้เอามือที่มือหน้าเพราะว่ามันดินได้แล้วก็ซื้อเอาทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่นกับแม่ถ้าว่าหลานผู้นี้ตายก็เขาก็สิฮอดแต่ว่าระบ่าวสาวชิด
โดย โดย
คันแม่นมัน เขาจะ ไปกันตามร้าน
โดย
คันตัวว่าโอ้ยแม่เอ้ยเอ้ยดินกว้างดินควางแล้วมีบนใดบนซื้อบนแดก็โตค่ายไป
อ่ะ
ถ้าว่าเอ้ยน้องหลายคนก็สิบ่ยกให้โตได้หน่อยหนึ่ง
โดย
แม่นบอกคอยว่ากันยัง
โดย
แม่น
อยู่หันกันหันเด้ชุมเห็ดให้หนานะกันยังแม่น
อ่า
ก็ตกเป็นพูดกลางอันนี้ก็ตกเป็นพูดกลางเฮอลานผู้นี้นั่นแม่นะเธอนั่นอยู่พุ่นขายแล้วโปต้นโปโตแล้วเจ็บสูนะ เพิ่นเฮอซำนี่ก็เอาคอยว่าลานเอ้ย
นี่แหละมันบ่แล้วเมื่อวานนี่มันบ่อยู่
บ่อยู่นะของโทรมาแล้วได้บ่เท่าหญ้านะ
โดย
ให้ว่าก็ให้
ตัวนั้นแหละบางหญ้านั่นก็ญาตินั่น
บ่เนี่ยบอกเลยเนาะว่านี่ก็เนาะ
อันนี้ก็สิเอาชีวิตแหละนะบ่ได้ตื่นนะเอาสิเอาชีวิตแหละโลด ตายก็โซเพราะว่าแม่ให้แล้ว
เป็นหยังดอกประเด็นก็อยู่นี่อยู่เนาะ
ให้ไผให้มันแล้ว
โดยบ่ย้านดอกตู้เอ้ย
แถวร้อยก็หันเด้หันเด้
บ่ย้านถ้าว่าข้อยเฮ็ดถูกนะ
คันถ้าว่าแถวร้อย
ถ้าว่าข้อยบ่ผิดนะข้อยบ่ย้าน
ไป
แม่น
ก็จะคายไป
พร้อมลุยกันเนาะ
พร้อมลุยพร้อมแม่นเพราะว่า
เอ้ยเอ้ยบนใดบนดินกว้างดินควาง
ถ้าเฮาบ่ถูกแหละ
ถามเบิ่งลูกเบิ่งหลานแต่ละคน
เฮาจังว่าอีกเทื่อนึง
ก็ไปก็บ่ได้หาย เอาเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยน้องผู้ชิดผู้สาวเขาก็เอา
โดย
คันขน้อยนี่แม่นขน้อยบ่เอาว่าสิแหละ มูลตัวนี้พ่อแม่เล่นกับมือใหญ่ตีนมือนี่นะได้ครบมาแล้ว
โดย
หากินดีกว่า เลยใจเด้
เอ้ยน้อยเนาะ
เป็นจังไดตู้สิบบาด
ใจนำป้าบุญ
เนาะ
อ่า
เหลือใจ
ป้าบุญก็เว้าทั้ง
บ่นะ
เลยเนาะ
น้ำตาพี่น้องเอ้ย
แท้ลานโลดเอาพ่อบ้านมาโลด
ใจเย็นแม่ป้าเอ้ย
อ่ะใจเย็นก่อนมา
เดี๋ยวเอา
แนวนี้แหละลูกหลานจึงจะ
เฮาเว้า
ไปทางใดก็ได้
ไปก็บ่แล้ว
เดี๋ยวให้สิไปหาพ่อบ้านก่อนนะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวที่แหละเห็นบอกเป็นหยัง
แม่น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 
น้องแดงเราจังแบบอยู่นะป้าเอ้ยที่แหละ
นี่แหละ
ขนาดว่าป้าบุญแท้ๆเนาะ
โดย
เบิกเดี๋ยวให้สิโทรหาพ่อบ้านก่อน
คันน้องว่า
ขนาดป้าใหญ่เว้ายังบ่อยากฟังเนาะน้าบ่าวน้อง
ให้เพิ่นมาก่อน
อ่า
แดง
โอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว
อืม
แท้แท้รถจะไปพันโฮค่อยก็ไปรถมันก็สิสามาถีบอันนั้นมันก็ถือคุกตลอดชีวิตนั่นแหละไป
โดย อ่า อ่า
น้องแบบนี้นั่น ก็คิดแต่ว่าตัวเองเด้สันตัวเองก็จะขายไปแล้วก็ขายทำเอ้ยทำน้องบ่เลอเอ้ยบ่อยู่เด้บ่เลอบนดินน้อยดินร้ายน้องเอ้ย
โดย
คันแม่นดินหอมยังเทเลอหันยังแปดเก้าให้ก็เจ้าคืออ้ายผู้ใดให้ผู้ใดได้ก็เขาเอา
โดย
สิว่าในได้สันคันบ่เอาเฮ็ดในได้สันน้องอยู่บนกลางเลยเด้
โดย
เจ้าบ่ให้บ่น้องนี่คันคือเจ้าก็ได้น้อยนึงก็ให้น้องลอยผู้เดียวอันนี้
โดย แม่นแม่น
ลอยคอทองคอชัยจนกินนมในเอิกนี่พี่สังเพิ่นบอกบ่ฟังความกระดอกกระเด้แท้
อืม เนาะ
บ่แม่นว่าสิเอาไปได้อันนี้นั่นสิมอบให้น้องอยู่คันถ้าว่าลอยตายมือใดล้านนี่เด้ทั้งสามคนนี่
โดยโดย
ผู้ลูกหน้าก็เป็นลูกคิงแล้ววะ
โดย
บ่ได้บนดินกว้างดินควางทว่าแกเอ้ยนี่นะถ้าเอ้ยบ่ตายนะชีวิตไผสิมาแลเอานะ
โดยแม่ป้า
จักแม่นจักผิดได้พวกนั่นก็สู้หมีแล้วฮู้อยู่ว่าดินกลางจะไปสู้ลูกหาหมีแล้วคายไปแล้วเด้
โดย
สิมาเอาเฮ็ดหยังนำน้องนี่น้อยนึงก็เฮ็ดเอาคันถ้าว่ามีบนได้ดินหลายข้อยยังบอกน้องอยู่
โดย
ดินหลายเลยให้น้องถามเอ้ยถามน้อง
โดย
อันนี้ก็บ่ได้ทันมีผู้มอบดอก แม่บอกเด้เจ้าจื้อเอา
โดย เอามีแต่
ใจเย็น
ใจเย็นๆแม่ป้าเอ้ยเนาะบ่ย่านดอกแนวนี้น่ะ คือแนวนี้ เอาในบ้านมา เอาทหารอีหยังมา เอาตำรวจ เดี๋ยวให้ตุซิดไปเคลียร์กับนายบ้านก่อน ไปบอกปรึกษานายบ้านก่อนเฮาเว้าไปก็ซ้ำนี้
บ่ฮอดตำรวจก็อย่าเอาพ่อบ้านนี่มาท่ามึงหมันนี่
ถ้าว่าเพิ่นบ่แล้ว
เอาเท้าหญ้าหมานี่
พัง
บ่าวลอยนี่อยู่ในไสเดี๋ยวนี้
โอ้คลิปนี้ก็ดูเดือดนะพี่น้องเนาะเสียเด้อน้องแดงเนาะ
บ่ได้ นี้นะน้องหนุ่มแต่ละคนลูกหลานเพิ่นเฮอแล้วเป็นเฮอ
พูนน้องชายแล้วก็บ่ยอม
นี่นะไผสิเอาตัวนี้นั่นตอนไหนดินนั่นดินแม่เฮอและดินตอนไหนเฉพาะจังเบ้าหญ้าแท้ค่ะนี่มานี่ย่านน้องเด้
เพื่อนน้องแดงกับพี่ที่มากับมาด้วยขอโทษขอโทษมาคิดอยู่ แล้วน้องแดง
ฟังเลยก็เห็นใจน้องแดงกับป้าบุญเนาะพี่น้องเนาะพี่ลึกบ่าวลอยว่าเนาะเพิ่นบ่ได้สนใจนำคนเนาะเพิ่นว่าสิเอาอย่างลูกเดียวเนาะสิให้ป้าบุญนี่เปโป้หมายมือให้เพิ่นว่าซั่นก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อเนาะ